คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ เธอไม่ต้องเหงาฉันอยู่ข้างเธอ ใครเหงานะคะ ให้เจ๊ขวัญไปอยู่ข้างๆได้นะเฮ้ยเฮ้ย ก็กราบสวัสดีนะคะพี่รักแฟนเกมทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันเช่นเคยกับเจ๊ขวัญ มากับเกม Lucky neko neko นำโชคน้องเหมียวนรกของเรานั่นเองค่ะ โอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ ไปเล่นกันเลย ไปกัน วันนี้พกทุนมาที่502 บาทนะจ๊ะทุกคน ก็ bet 20เนาะแต่ตอนนี้มันไม่มี bet 30แล้วว่าตั้งแต่ไอ PG นะคะ อัปเดตใหม่นะคะ ก็ยังไม่มี bet 30แต่ว่ามันจะมีเท่าไหร่นี่แหละเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะทุกคน อุ้ยสวย แตกสวยงามเลิศ เฮ้ยมันเลิศตั้งแต่มา เฮ้ยมันยังไงน้องเหมียวเฮ้ย แม่เจ้าลงเถอะ scatter โอ้โหถ้าแจกแต่ต้นเกมนี่แบบว่าโอ้โหล้างตายเลย <laughs> ฮ่าบอลง มึงเอ้ย เฮ้ยมาอยู่เอ้ยมาช้าแต่มันนะฮ่า <laughs> จีสปินเรา มา อาจารย์เทด้วยดอกแรก สวย สวยงามเอ เอ อูเอ เอ144 บาท เฮ้ยน้องเหมียวมาเอาว่ะเฮ้ยยังไงเขาบ้านซาไล อาริกาโตะโอ้ โอ้ยชี <laughs> เลิศ เจเฮ้ยแตกเกือบทุกดอกทุกคนยังไงไหลต่ออีก แม่เจ้าวาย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 ฮ่าฮ่าวายเข้าจะดอกเมื่อกี้สวย สวยเลิศ แม่เจ้าพาดวีเย็นๆ32 บาทได้เยอะ ยังไงคูณมาก่อนล่วงเลยอีก4 ครั้งนะคะแม่ขอแตกอย่างเดียวอ่ะแตกแบบตุ้มตามตุ้มตาม <laughs> ไม่แตกแล้ว <laughs> แม่ไม่ขู่แล้วลูกแม่ไม่ขู่แล้ว อุ้ยวะลูก อุ้ย พี่สปินแจกแค่นี้เองเหรอ น้อยใจว่ะ56เอ้ย56 56อุ้ยไม่ให้เจเยอะๆอ่ะ น้อยใจว่ะไม่เป็นไรสู้ต่อทุกคนไปกันยังไงสบายที่ไหนกันไกล ไอ้ สวย โอ้32 บาท <laughs> ท้อใจว่ะ <laughs> เฮ้ย คู ณ เฮ้ยมันเลิศอย่างงี้เฮ้ยพัดวีเย็นเย็น สวยคิวคูณอีกโอ้ วายว่าไงดอกนี้ คูณอีก เฮ้ยมันเลิศ โอ้โห รับไป352เมื่อกี้เอ้ยยังไงเขาภาษาอะไรเฮ้ย โอ้ยถ้าไหลนี่สวยบอกเลยนะเขาปั้นเฉยๆก็114 บาทได้อยู่โอเคไปกันต่อ10 10ไม่มีคูณอ่ะ อ่ะ แม่ขอคูณกับแตก แค่นั้นจบ <laughs> ก็ต้องขอแค่นี้อยู่แล้วเปล่าวะ <laughs> อ่ะ เลิศ ไหล ไหลต่อ มันงดงามยิ่งนัก เออ อ่ะเอ้ย <laughs> เกลือยาวเมื่อกี้โอ้30 บาทได้โยพัดวีนเย็นจ้าทุกคน ยังไง ว่าไป ว่าไป ยังไงเจ3 บาทนะโอ้ยมาแตกน้อยเท โอ้เริ่มแตกน้อยแล้วอะทุกคนจะร้องว่า โอ้ มาหมุนไปเลย50 ครั้งนะคะด้วยความขี้เกียจอย่างยิ่งตอนนี้จะนอนดูแล้ว เซ็งว่ะ เซ็งเลยจะนอนดูแล้ว อ่ะเจคูณ6 บาทนะเห็นไหม ก็แจกแค่นี้ทำไมไม่ให้บึ้มบึ้มหน่อยลูกไอ้เต้าเหมียว ทำตัวน่ารักหน่อยลูก อ่ะโอ้จะร้องแล้วเนี่ยเกลือเกินไป ยังไงเฮ้ยขอดอกนี้ free spin scatter ลงเถอะไม่ลงนะ เฮ้ย เจ๊ขวัญจะร้องไห้แล้วนะ <laughs> ดูดคืนหมดเลยอะที่แจกมาเมื่อกี้จะดูดคืนทำไม ให้เจอีกดิ อย่างนั้น <laughs> เขาไม่ค่อยไหลเลยอะช่วงเนี้ยถ้าไหลอะดีงามพระรามแปดเลย ไหลให้เจหน่อยโหยังไงอ่ะยังไงก่อนนะ <laughs> ตายแล้วเว้ยเอ วายเข้าดี สวย ดีงามลูก โอ้ไม่ไหลอีกอะ ไม่ชอบแต่แบบตุ้ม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  <laughs> ไม่แตก ทุกคนดูลายดิ ดูลายแมวเราดิ เฮ้ยยังไงมาอยู่สวย สวยงามเฮ้ย เฮ้ยเขามาอยู่กำลังจะบอกว่าดูลายดิเละบุญวิปุ้ยเลยเมื่อกี้ เขามาเข้าให้อยู่นะคะ เฮ้ยเลิศอยู่ เฮ้ยเท่าทุนแล้วอะ <laughs> หลังจากโดนดูดไปนะคะทุกคน มา ลายเขาไม่ค่อยสวยนะวันนี้โอ้ชูชีสวย ลายเขาเป็นหมุนหมุน <laughs> หมุนภาษาอีสานนะคะหมุนภาษาไทยแปลว่าเละตุ้มเป๊ะ ไหลอยู่ อย่าว่าเขา น้องเหมียวขี้น้อยใจนะเนี่ย ไปยังไงเฮ้ยดอกนี้สวย80โอ้คูณ4ยังไง10คูณ เลิศไหลโอ้ไม่ไหลอ่ะ เฮ้ย คิว เอ้ยเนาะ มันอย่างเนาะ <laughs> ทุกคนได้ยินข่าวไหมช่วงนี้แมวดูดจัด เอ้ยสวยเฮ้ยเลิศ อย่าหาว่าเขาเฮ้ย เต็มระบบสวย เข้าวายอ่ะโอ้โหถ้าเข้าวายพัดนะคะพัดลงตรงตัว J กับตรงตัว10นะเมื่อกี้นี่คือแบบเลิศอ่ะโอ้ โอเคเจ๊ว่าไปต่อไม่ได้แล้วพอเท่านี้ดีกว่าเนาะโอเคทุกคนสำหรับวันนี้พอเท่านี้นะคะบ๊ายบายจ้าไปพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะจบ